เมื่อกี้คิดว่าจะเป็นวิดีโอสุดท้าย แต่มันไม่สุดท้าย อัดไม่หมด เมมมันไม่พอ มันใช้กล้องใหญ่อัด มันไม่ได้ใช้ iPhone อัด iPhone ยังไม่ได้คืนมันเลย การทำงานล่าช้าของรัฐนะครับ อีกไม่นานเดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็คงได้อัดวิดีโอยาวแล้ว ถ้าได้ iPhone กลับมาก็คงได้อัดอัดยาวอ่ะ เพราะทำเนื้อหาไว้เยอะมาก มีแต่เนื้อหาแต่ไม่มีที่อัดนะฮะ ต้องใช้กล้องอื่นอัดก่อนลำบากมากเลย อ่ะมาดูข้อสุดท้ายของการทำข้อ สี่สิบสี่จุดสาม นะครับ อันนี้ข้อสุดท้ายจริงๆแล้วของเนื้อหาเรานะครับ อ่ะ อย่างแรกพี่จะไม่ทำแบบ invert ชัวร์แน่นอน เพราะจากครั้งที่แล้วเนี่ย ลองทำ invert แล้วเป็นไงบ้าง ตายไหมครับ ต้องหาอะไร หา adjoint ถูกป่ะ หา adjoint แล้วก็เอามา transpose แล้วก็เอามาหารด้วย det ถึงจะได้ค่า invert ออกมา มันยากถูกไหม มันต้องค่อยๆหา cofactor ทีละตัว ทั้งหมด เก้า ตัวเยอะมาก ทำไม่ไหวหรอก อ่ะ เพราะฉะนั้น ครั้งแรกพี่จะมาทำอย่างนี้เลย จะหาด้วยกฎของเครเมอร์ก่อนแล้วกัน กฎของเครเมอร์ว่าด้วยอะไร ว่าด้วยการหา เขียนก่อน เครเมอร์ เอ้ย อันนี้เคเมส เออ เคเมอร์ กฎของเคเมอร์เนี่ย เราจะหา x x หนึ่งก่อนใช่ไหม อ่า x ตัวที่หนึ่ง x ตัวที่หนึ่งของเราคืออะไร นี่ คือตัวนี้ เอ้ย ยังไม่ได้เขียนอันนั้นเลย อ่า เดี๋ยวพี่เขียนอันนี้ก่อน a x เท่ากับ เอ้ย ตาย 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 มึนแล้ว a x เท่ากับ b เที่ยงคืนแล้ว เริ่มมึน เริ่มมึน นั่งทำเว็บอยู่ สี่ชั่วโมงกว่าจะเสร็จ อ่ะ a ของเราคือ หนึ่ง y คือ อ่ะ หนึ่งเหมือนกัน อ่ะ z ไม่มีเป็นศูนย์ไป อะไรต่อ x สอง y สาม แล้วก็ z เป็น หนึ่ง แล้วก็ x เป็น หนึ่ง z เป็น หนึ่ง แล้วก็ เออ z เป็น นี่ เขียนผิด อันนี้มี x อันนี้มี z แต่ไม่มี y y ก็เป็นศูนย์ อ่ะ x ของเราคือ x y z เพราะมีสามตัวแปร อ่ะ ส่วนค่าคงที่ก็คือ สอง หนึ่ง สาม โอเคนะครับ เดี๋ยวข้อสุดท้ายอันนี้ให้น้องแก้ตรงนี้นิดนึงนะครับ แก้ตรงนี้เป็น เลขสอง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเลขสอง นะ ในเฉลยพี่เขียนเป็น เป็นค่านี้ นะครับ ก็เลยต้องแก้เลขนิดนึงนะครับ เช็คเลขแล้วก็ถูกหมดนะครับ เป็นหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองศูนย์ สองสามหนึ่ง แล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ตามนี้ แค่เติมเลขสองไปที่หน้า y ของสมการแรกนะครับ โอเค ทีนี้กฎของเครเมอร์ กฎของเครเมอร์ว่าด้วยการที่เราจะเอา b เนี่ยไปแทนในหลักที่หนึ่งนะครับ ถ้าหาตัวที่หนึ่งก็หาหลักที่หนึ่งของ ของเมตริก A อ่ะเราก็ทำเลยแทนเข้าไปในอันที่หนึ่งของเมตริก A อันนี้ก็มาในนี้แล้ว หลังจากนั้นสอง สองหลักหลัง เราก็จะไม่ดูใช่ป่ะ เราก็จะไม่เอามาแทน เราก็เอาตัวเดิมมามาใส่ สอง สาม ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ได้ตามนี้ อ่า แล้วก็หารด้วย det det ของมัน อ่า พี่หา det ให้ det ของมันเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ พี่หาให้แล้วนะ ให้น้องไปหาเอาเอง det เท่ากับหนึ่งนะครับ อันนี้พี่หาให้นะ det มีค่าเท่ากับหนึ่ง ให้น้องไปหาเอาเองนะครับ อ่า เราก็แทนหนึ่งลงไป หลังจากนั้น det ของเมตริกซ์สามคูณสามนี้ หาออกมาแล้วจะมีค่าเท่ากับสิบส่วนด้วยหนึ่ง ครับ พี่หาให้เพื่อความว่องไวในการคำนวณนะครับ แล้วน้องก็หยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วก็หา โอเค พี่เชื่อว่าน้องทุกคนทำได้นะครับ อ่ะสิบหารหนึ่งได้สิบนะครับ อันนี้คือค่าของ x ต่อมา x สองบ้าง x สองก็คือค่าของ y ถูกไหม ก็คือตัวนี้ เราก็ต้องเอา b เนี่ยไปแทนใน ช่องที่สองถูกไหม คือหลักที่สอง อันแรกเราก็ไม่สนใจเอามันเอามาใส่เหมือนเดิม หนึ่ง สอง หนึ่ง b คือ สอง หนึ่ง สาม ก็ใส่ สอง หนึ่ง สาม เอาสุดท้ายหลักที่สามก็ไม่สนใจ อ่ะ เอามันเอามาเหมือนเดิม แล้วก็หารด้วย det det มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น det ของเมตริกซ์ข้างบนเนี่ย ได้มาเป็นลบสี่ส่วนด้วยหนึ่งก็เหลือ ลบสี่ มา ต่อมา x สาม x สามก็คือค่าของ z ถูกไหม นี่ค่าของ z เราก็จะได้ว่า x สามเราก็เอาตัวนี้ไปแทนในหลักที่สาม หลักที่สามของตัวนี้ สองหลักแรกเราก็ดึงมา หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แล้วก็ สอง หนึ่ง สาม หารด้วยหนึ่ง ข้างบนนี้พี่หามาแล้วมีค่าเท่ากับลบเจ็ด ส่วนหนึ่งมีค่าเท่ากับลบเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของสมการ อันนี้ก็จะได้ว่า x เท่ากับสิบ y เท่ากับลบสี่แล้วก็ z เท่ากับลบเจ็ดนะครับ อันนี้คือคำตอบของสมการ โอเคไหม อ่ะ หลังจากนั้นเรามาดูแบบ row operation บ้าง หรือว่าการดำเนินทางตามแถวนะครับ ตามแถว ตามแถว ดำเนิน ตามแถว เอาล่ะ การดำเนิน ดำเนินตามแถว เราก็ต้องจัดให้มันอยู่ในรูปของ A ขีดด้วย B ถูกไหม อืม แล้วก็ อ่า มาตั้งเลย A คือ หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง อ่า แล้ว B คือ สอง หนึ่ง สาม อ่า ได้ตามนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ตามนี้แล้ว เราก็ต้องมาพิจารณาดูว่าเราจะทำยังไงให้เมตริกซ์ทางซ้ายเนี่ยกลายเป็นเมตริกซ์เอกลักษณ์ เมตริกซ์เอกลักษณ์เป็นไง นี่ เขียนให้ดูด้านนี้ อ่า หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ ทำให้เป็นแบบนี้ แล้วด้านขวาเนี่ยคือคำตอบ <coughs> โอเคไหม อ่า พี่จะมองยังไงดี <coughs> พี่จะทำให้ไอ้สองกับหนึ่งอันเนี้ยกลายเป็นศูนย์ได้หมดเลย เพื่อที่จะได้เหมือนอย่างนี้ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะมาดูที่แถวที่สอง อ่า ดูที่แถวที่สอง เพราะฉะนั้น อ่า ใส่เครื่องหมายยึกยือด้วย เพราะว่าเราจะทำการดำเนินการตามแถว พี่จะดูที่แถวที่สอง อ่ะ แถวที่สองเกิดจากอะไรได้บ้าง เกิดจากพี่ให้เอาสองเนี่ยไปคูณกับแถวที่หนึ่ง แล้วก็ลบด้วยแถวนี้ ก็จะเกิดจากการที่เอา อาร์ สอง ตั้งซะ แล้วก็ลบด้วยสองเท่าของ อาร์ หนึ่ง สองเท่าของ อาร์ หนึ่ง คือ นี่ สองเท่าของ อาร์ หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง สี่ ศูนย์ แล้วก็สี่ นะครับ ดูแต่แถวแรกนะ เพราะฉะนั้นเราเอา อาร์ สอง ตั้งใช่ป่ะ ก็ดูแถวนี้ ตั้งลบด้วยตัวนี้ สอง ลบสอง เหลือ ศูนย์ อ่ะ สาม ตั้ง ลบด้วย สี่ เหลือ ลบหนึ่ง หนึ่ง ตั้ง ลบด้วย ศูนย์ เหลือ หนึ่ง อ่ะ ก็จะได้มาเป็น ศูนย์ ลบหนึ่ง หนึ่ง ครับ อ่ะ ข้างหลัง หนึ่ง ลบสี่ เหลือ ลบสาม โอเค ได้แถวที่สองแล้ว ต่อมาจะทำให้แถวที่สามตัวแรกเป็นศูนย์ก็ดูที่แถวที่สามครับ อาร์ สาม เกิดจาก ยึกยือยึกยือ เกิดจาก เกิดจากอะไรดี เอา อาร์ สาม ตั้ง ถ้าเอาแถวที่สามเนี่ย เอาแถวที่หนึ่งตั้งแล้วลบแถวที่สองเนี่ย หรือว่าไอเอาแถวที่สามตั้งลบด้วย ลบด้วยแถวที่หนึ่ง ตัวแรกก็จะหมดไปถูกไหมอ่าแล้วก็เอาสามตั้ง ลบด้วยแถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งคือ นี่มองนี้ตั้งนะหนึ่งตั้ง ลบด้วยหนึ่งเท่ากับ ศูนย์ ศูนย์ตั้ง ลบด้วยสองเท่ากับ ลบสองถูกไหม แล้วก็หนึ่งตั้งลบด้วยศูนย์เท่ากับหนึ่ง สามตั้ง ลบด้วยสองเหลือหนึ่งนะครับ ก็จะได้ค่าเท่านี้ออกมา แล้วข้างบนเนี่ยแถวที่หนึ่งเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมก็ติดไว้เหมือนเดิมก่อน โอเค หลังจากนั้น เราทำยังไงดี พี่ก็มองว่าที่อยากจะทำให้ อืม ไอ้ตรงเนี้ย เป็นศูนย์ จะได้ตรงกับตรงนี้ถูกไหมพี่ก็เลยมองว่าเฮ้ยตรงนี้สองกับลบสองเนี่ยถ้าเกิดเอามาบวกกันก็เป็นศูนย์ได้ถูกไหมอ่าพี่ก็เลยมองเลย จัดการแถวที่หนึ่งซะ อาร์ หนึ่ง เกิดจากอะไร อาร์ หนึ่ง เกิดจากการที่พี่เอา อาร์ หนึ่ง เนี่ยแถวที่หนึ่งมาบวกกับแถวที่สามนะครับ อ่ะบวกกันเลย หนึ่งบวกสามมีค่าเท่ากับหนึ่ง สองบวกกับลบสองมีค่าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่ง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม เออพี่ก็จะได้แล้วแถวที่หนึ่งมา ทีนี้ทำยังไงดี เหลือไอ้สองอันนี้ สองอันเนี้ย พี่ก็จะมอง มองอะไรดี มองอะไรก่อน เอา เอาอะไรมาก่อนดี ไอ้ตรงเนี้ยเป็นลบอยู่ใช่ไหม ตรงนี้ต้องเป็นบวก อ่า พี่ก็เอาแถวที่สองเลย ทำแถวที่สองแล้วกัน แถวที่สองเนี่ย ก็เอาลบคูณตลอด ไอ้ตัวนี้จะได้กลายเป็นบวกถูกไหม ก็เอาเกิดจาก เอาลบหนึ่งเนี่ยไปคูณกับ อาร์ สอง ทั้งสมการเลย เอาลบหนึ่งคูณกับศูนย์เป็นศูนย์ ลบหนึ่งคูณกับลบหนึ่งกลายเป็นหนึ่ง ลบหนึ่งคูณกับ หนึ่งกลายเป็นลบหนึ่ง และลบหนึ่งคูณกับลบสามกลายเป็น สามนะครับ ก็จะได้เท่านี้ อ่ะหลังจากนั้น หลังจากนั้น ทำอะไรต่อดี อ่ะพี่ต้องการให้ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้เลขลบสองเนี่ย มันหายไปถูกไหมพี่ก็เลยไปมองตรงนี้ อ่ะสมมติมองพี่มองที่ อาร์ หนึ่ง ถ้าเอา อาร์ หนึ่ง ตั้งแล้วลบเอาเอาเอา อาร์ สาม ตั้งลบด้วยตรงนี้ตรงนี้จะหายไปถูกไหม แต่ศูนย์ลบหนึ่งตรงนี้จะติดลบหนึ่งนะครับมันตรงนี้ก็ไม่เป็นศูนย์แล้วเพราะฉะนั้นพี่ก็จะไม่มอง อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ทิ้งไป สิ่งที่พิจารณาได้คือเอา อาร์ สาม ตั้งแล้วทำยังไงก็ได้เอา อาร์ สอง เนี่ยมาลบถูกไหมเพราะศูนย์ลบศูนย์ตรงนี้ก็เป็นศูนย์เหมือนเดิมอ่ะ พี่ก็มองอย่างนี้ อาร์ สาม เนี่ย ของพี่มันเกิดจากการที่พี่เอา อาร์ สาม ตั้ง แล้วลบด้วยสองเท่า ของ อาร์ สอง นี่สองเท่าของ อาร์ สอง เดิมนะครับเขียนให้ดู อาร์ สอง สองเท่าของ อาร์ สอง อาร์ สอง อันนี้นะ อันนี้คือสองเท่าของ อาร์ หนึ่ง นี้อันนี้คือสองเท่าของ อาร์ สอง นี้นะอย่างงนะอย่างง ต้องดูไปทีละ step ครับตรงนี้ก็จะได้เป็น ศูนย์ สองคูณกับลบหนึ่งกลายเป็นลบสอง สองคูณกับสองอ่ะสองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณสามกลายเป็นลบหก ได้เท่านี้ ต่อมาเราเอา อาร์ สาม ตั้งครับ อาร์ สาม ตั้งคือศูนย์ลบศูนย์เป็นศูนย์ สองลบสอง ลบด้วยลบสองมีค่าเท่ากับ ศูนย์ หนึ่งลบด้วยสองมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง หนึ่งลบด้วยลบหกเท่ากับเจ็ดนะครับลบชนลบเป็นบวกนะอย่าลืม ทีนี้ เอาไงต่อ อยากทำยังไงดี ทำยังไงต่อให้ตรงนี้กลายเป็นศูนย์ อ่ะพี่ก็มองเลยน้องบางคนมองเห็นแล้ว ตรงนี้เป็นลบหนึ่งใช่ป่ะตรงนี้เป็นศูนย์ เอามาบวกกันตรงนี้ก็เป็นเหมือนเดิมถูกไหมก็ไม่ไม่ขัดกับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา อาร์ หนึ่ง ตั้ง อาร์ หนึ่ง เกิดจาก อาร์ หนึ่ง บวกกับ อาร์ สาม นะครับ อาร์ หนึ่ง ตรงนี้บวกกับตรงนี้เป็น ศูนย์อ่ะไม่ใช่สิหนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่ง ศูนย์บวกกับศูนย์เป็นศูนย์ หนึ่งบวกกับลบหนึ่งกลายเป็นศูนย์ สามบวกเจ็ดเป็นสิบ อืมได้ตามนี้ ต่อมา ต้องการให้แถวที่สองตรงไหนเป็นศูนย์ ตรงนี้ถูกไหม ต้องการให้ตรงนี้เป็นศูนย์เราก็ มาดูนะครับทำได้อย่างเดียวคือเอาแถวที่สามเนี่ยไปทำอะไรก็ได้ตรงนี้นะครับเพราะแถวที่สามมีข้างหน้าเป็นศูนย์สองตัวถ้าเอาไปทำอะไรแล้วตรงนี้ก็ต้องเป็นเท่าเดิมถูกไหมครับ อ่าเราก็จะมาดูที่แถวที่สองกัน แถวที่สองเกิดจากอะไรดี อาร์ สอง ตั้งแล้วทำอะไรกัน เอาแถวเดิมตั้งเนี่ยแล้ว ลบหนึ่งกับลบหนึ่งทำยังไงให้กลายเป็นศูนย์ เอามาลบกันใช่ไหมก็จะกลายเป็น อาร์ สอง ลบลบ อาร์ สาม สองตั้งลบด้วยศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์ หนึ่งตั้งลบศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งตั้งลบหนึ่งตั้งลบด้วยลบหนึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับลบชนลบกลายเป็นบวก สามลบเจ็ดเหลือ ลบสี่ ต่อมาแถวสุดท้าย อันนี้เป็นลบหนึ่งอยู่แล้วต้องการให้กลายเป็นหนึ่งก็เอาลบหนึ่งคูณเข้าทั้งสมการทั้งข้างล่างเลย ทั้งเมตริกทั้งแถวเออไม่ใช่สมการ อาร์ สาม ก็จะเกิดจาก การที่เราเอาลบหนึ่งคูณตลอดทั้ง อาร์ สาม นั่นเอง เอาลบหนึ่งคูณกับศูนย์กลายเป็นศูนย์ลบหนึ่งคูณศูนย์กลายเป็นศูนย์ลบหนึ่งคูณกับลบหนึ่งกลายเป็นหนึ่งและก็ลบหนึ่งคูณกับเจ็ดกลายเป็น ลบเจ็ดนั่นเอง นะครับ คำตอบของสมการ <laughs> คำตอบของสมการสามสมการนั้นก็เกิดจากเมทริกซ์นะครับแล้วก็คือนี่เลยสรุปว่า นะครับ ตัวแรกก็คือค่า x ถูกไหม x เท่ากับสิบ y เท่ากับลบสี่ z เท่ากับลบเจ็ด อ่ะได้ตามนี้นะครับ อ่ะตรงกับวิธีแรกไหม อืม อ่ะแล้วก็ ถ้าได้ถ้าจะสรุปนะจริงๆ การทำการทำกฎของเครเมอร์เนี่ยน่าจะไวที่สุดแล้วเท่าที่พี่เคยทำนะครับ เฉพาะเฉพาะสามคูณสามนะ ถ้าเป็นสี่คูณสี่เนี่ย ไอเนี้ยไวกว่า เพราะในมหาลัยเนี่ยเขาจะมีโจทย์เป็นสี่คูณสี่มานะครับสี่คูณสี่ สี่คูณสี่เนี่ยเราทำอย่างเงี้ยได้ทุกหมดเลยใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดสี่คูณสี่อย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นเมตริกซ์สี่คูณสี่เราต้องหา det ของเมตริกซ์สี่คูณสี่ซึ่งยากถูกไหมครับเพราะฉะนั้น สามคูณสามเครเมอร์จะไวกว่า อ่าไวกว่าดำเนินการตามแถวนะครับ โอเคแต่เรารู้แค่นี้ก็พอละในม.ปลาย เรารู้แค่สองวิธีนี้สามวิธีอ่า inverse Cramer แล้วก็ดำเนินการตามแถวนะครับ ก็แล้วแต่ว่าน้องชอบวิธีไหนนะครับส่วนตัวพี่พี่ก็ทำได้หมดอะวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่โจทย์สั่งนะครับ ก็สำหรับ เนื้อหาเมทริกซ์ ของของหนังสือเล่มนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับพร้อมโจทย์แบบฝึกหัดนะครับต่อไปหน้าห้าสิบหกก็คงจะเป็น อ่าหน้าห้าสิบหกเป็นอันนี้ นี่กระดาษว่างเปล่า อันนี้นี่นี้อันนี้ให้น้องลองไปทำในรูปแบบของ inverse ดูนะครับพี่เว้นไว้ให้หน้าหนึ่ง ให้ลองไปทำดูแล้วก็ทำให้ได้ตามเนี้ยให้ได้คำตอบตามเนี้ย นะครับ แล้วก็ จะเจอกันอีกทีหน้าหน้าห้าสิบเจ็ดนะครับ หน้าห้าสิบเจ็ดมันจะเป็นแบบฝึกตนจริงๆแล้ว แบบฝึกตนเลย ก็ทีนี้น้องคนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้ขึ้นเยอะแล้ว ไม่เอาแล้วพอแล้วก็หยุดแค่นั้นก่อนก็ได้ครับ ใครที่สนใจนะครับก็ดูต่อได้นะครับ ไปดูกับวิดีโอแบบฝึกแบบฝึกตนต่อเป็น Entrance แต่ปีสามสิบเลย ถึงปีสี่สิบหกน่าจะนะครับ แล้วก็มี แบบฝึกหัดแบบฝึกตนของ A-net นะครับ A-net แล้วก็ แกด แพด นะครับ สำหรับเนื้อหาวิดีโอสุดท้ายของเนื้อหานี้แล้วก็พี่ก็ ไม่รู้จะบอกอะไรนะครับ น้องๆที่มาดูถึงวิดีโอนี้แล้วก็สู้ๆสู้ๆให้สองนิ้วเลย น้องเก่งมากนะครับ วิดีโอพี่รวมแล้วประมาณแปดชั่วโมงกว่าๆน้องเรียนได้เนี่ยน้องถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ โอเคสำหรับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ใครที่ยังอยู่มีชีวิตรอดจนถึงวิดีโอสุดท้ายของแบบฝึกตนนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะมีอะไรวะ มาบอกเล่าสักนิดนึงตอนหลังนะครับ โอเค บ๊ายบาย